สวัสดีครับ ผมคุณากรเยาวนาถทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม วันนี้พาท่านผู้ชมมาพบกับคุณพี่อำพรรณสุวรรณกูฏสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ คุณพี่อำพรรณสุวรรณกูฏเป็นประธานกลุ่มสตรีสหกรณ์บ้านบุ่งมะแลงอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีครับ คุณพี่อำพรรณครับทางกลุ่มสตรีสหกรณ์บ้านบุ่งมะแลงเนี่ยมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับ
อ่าตอนนี้เรากำลังแปรรูปจะกำลังแปรรูปปลาส้มจากปลานิล
ปลาส้มจากปลานิลใช่ไหมครับ
อ่าที่เราทำอยู่ในขณะนี้ทุกวันนี้ก็มีปลาส้มแล้วก็ปลาแดดเดียวน้ำพริกปลาป่น แจ่วบองค่ะ
ครับทำไมทางกลุ่มคิดจะทำการแปรรูปจากปลานี่ครับ
เพราะว่าทางเกษตรกรของเราเลี้ยงปลาเยอะแถบนี้เราก็เลยจัดขึ้นมาเป็นกลุ่มแม่บ้านให้ทางการมาสนับสนุนทีนี้
ครับ
พอราคาปลาตกต่ำ เราก็เลยเปลี่ยนมุม มาลองคิดสูตรทำปลาส้มดูว่ามันจะไปได้ไหม จะเพิ่มประสิทธิภาพให้พวกเราได้ไหมแต่ทีนี้มัน
ครับ
มีแนวทางว่าจะเป็นไปได้เราก็เลยมาผลิตกัน
เพื่อเพิ่มมูลค่า
ค่ะ
ครับ
วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะทำพาทำปลาส้มซึ่งมันจะแตกต่างไปจากปลาตัวอื่น
ครับ
ก็เลยเอาคิดปลาส้มมาทำ
ครับซึ่งคุณพี่อำพรรณยินดีเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์รักบ้านเกิดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเลยครับ
ค่ะ
ครับคุณพี่อำพรรณครับเอ่อก่อนจะได้มาเป็นชิ้นสวยๆแบบนี้เนี่ยต้องผ่านขั้นตอนอะไรมาบ้างครับ
ก็ ได้ปลามาขนาดคัดไซส์ก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด ขีดแล้วก็มาชำแหละทำความสะอาดปลาล้างคาวให้สะอาด
ต่อตัว ครับ ครับ แล้วก็ล้างให้สะอาดให้สะเด็ดน้ำใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับแล้วเรามามาทำยังไงต่อครับเป็น
ก็มาชำแหละหั่นหั่นเป็นชิ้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 น
ชิ้น ชิ้นชิ้นใช่ไหมครับ
ค่ะชิ้นชิ้นพอเอากระดูกออกหมดนะคะต้องทำแบบนี้ถ้าไม่งั้นเราก็จะไม่ได้เนื้อปลา
ครับ
ล้วนๆแล้วก็หั่นเป็นชิ้นชิ้น
เป็นชิ้นชิ้นใช่ไหมครับ
ค่ะพอประมาณ
อืมครับ แล้วเอ่อวัตถุดิบเรามีอะไรบ้างครับ
อ่าส่วนผสมเหรอคะ
ครับวัตถุดิบ
อ่าส่วนส่วนผสมคือมีข้าวกระเทียมแล้วก็เกลือ อ่าตามที่สูตรของเราได้ทำก็มีน้ำกระเทียมดอง
น้ำกระเทียมดองใช่ไหมครับ
มันจะแทน กันเสียไม่ต้องใช้ยากันกันเสีย
ครับ
ที่เขาใช้อยู่ตามท้องตลาด
ครับ อืมครับจะได้ สีสวยด้วยใช่ไหมครับครับ
ค่ะ โขลกกระเทียม
กระเทียมอีกก็ต้องโขลกใช่ไหมครับ
โขลกกระเทียมค่ะค่ะโขลกกระเทียมพอบุบ
โขลกโขลก
ค่ะ มันจะได้หอม
ครับ
นี่ก็ใส่เกลือ
ใส่เกลือลงไปก่อนใช่ไหมครับ
อย่างขนาดนี้ อย่างขนาดนี้ก็ปลาก็ประมาณกิโลก็ใส่เกลือประมาณช้อนโต๊ะ
ครับผม ใส่เกลือ
นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำกระเทียมดอง
น้ำกระเทียม
สองช้อนโต๊ะนะคะ พอทำกินในครอบครัวแบบนี้ค่ะแล้วก็ขยำ
พยายามคลุกเคล้าให้เข้ากันใช่ไหมครับ
ค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากัน พอเราคลุกเคล้าให้เข้ากันในที่หนึ่งถ้ามันอันนั้นมันก็จะรู้สึกเนื้อปลามันจะแข็งแข็ง
ครับ แสดงว่าส่วนผสมเข้ากัน
น้ำกระเทียมดองค่ะ
เข้าเนื้อปลาดีแล้ว
มันจะเนื้อแข็งค่ะ แล้วก็ใส่
ครับ ใส่กระเทียม
กระเทียม
ช่วยดับกลิ่นคาวใช่ไหมครับ
ค่ะช่วยดับกลิ่นคาว
ครับ
เวลาเวลาพอพอเอาเก็บไว้สามสี่มันจะได้กลิ่นกระเทียม
ครับผม แล้วก็คลุกเคล้าต่อใช่ไหมครับ
คลุกเคล้าต่อ จนน้ำเกลือรู้สึกว่าน้ำเกลือมันละลายอ่ะ
อืม แสดงว่าเข้าเนื้อปลาดีแล้ว
ค่ะ ค่ะเข้าเนื้อปลา
อืม ครับ
เวลาเราทำเราจะรู้ว่ามันขนาดไหน มันก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ
ครับ
ก็นี้ก็ใส่ข้าว
ครับ ข้าวนี่เป็นข้าวนึ่งใช่ไหมครับ
ข้าวนึ่งค่ะ
ครับ
ข้าวนึ่ง สักประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำ
ครับ
เอาละลายน้ำให้มันยุ่ยแล้วก็ใส่
แล้วก็ใส่ใช่ไหมครับ
ใส่น้ำ แล้วก็เคล้าปลาไปเรื่อยๆนะคะ
ข้าวปลา เพื่อให้
ถ้าเคล้าได้นานเท่าไหร่ยิ่งดี เนื้อปลายิ่งจะแน่น
ครับผม
รสชาติจะได้ที่ พอเสร็จแล้วเราก็ใส่ข้าว
ใส่ข้าวลงไปใช่ไหมครับ
ค่ะ ใส่ข้าว เอาน้ำออกให้ให้สะเด็ดน้ำ
ให้สะเด็ดน้ำ
ค่ะ ให้สะเด็ดน้ำคือขนาดนี้เราทำกินในครัวเรือน
ครับผม
คลุกเคล้าเข้ากัน
คลุกเคล้า
แล้วก็เตรียมถุงบรรจุ
เตรียมถุงบรรจุเอ่อ
ค่ะ
เราหมักไว้ประมาณกี่วันครับ ถึงจะรับประทานได้
ประมาณ สามวันถึงห้าวันค่ะ
สามวัน ถ้าหลังจากนั้นล่ะครับ
มันจะออกรสเปรี้ยว ถ้าสังเกตดูมันจะเนื้อน้ำสีขาว
อืมครับ
น้ำสีขาวมันจะกลิ่นหอม แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้เก็บได้นานเป็นเดือนค่ะ
ใส่ ครับ แล้วความเปรี้ยวก็จะคงที่
ก็จะคงที่ค่ะ
แค่นั้นครับ
ถ้าสมมติว่าเราไม่เอาเข้าความเปรี้ยวมันจะเปรี้ยวไปตลอด
มันจะ
มันจะทำให้เนื้อปลาเสียเสียรสชาติค่ะ
ครับ สำหรับวันนี้ทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม ขอขอบคุณคุณพี่อำพันธ์เป็นอย่างสูงครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการเกษตรผ่านทางเว็บไซต์ รักบ้านเกิด ดอท คอม สำหรับวันนี้ผมและคุณพี่อำพันธ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ